เรียนแล้วนะนักเรียนของเราพร้อมแล้ว
ฮะ อะไรนะ
แม่ก็ยังนอนดูซีรีส์อยู่
เดี๋ยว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 
แม่ <laughs> อะไรน่ะ อ้าว เหรอ
แม่นอนดูซีรีส์อยู่
เกิดการเปลี่ยนแผนอีกแล้ว
ไปสนะ
ไปได้เวลาแล้ว
ไปไป
คุณผู้ชม
โอ้
ไปด้วย
เร็วๆ ไปแล้วถึงโรงเรียนแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาส่ง วันจันทร์มาไปพร้อมป้า ป้ายังไม่เสร็จ น้องน้ำมนต์บอกไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ หลังจากที่เราไปส่งเด็กนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ไป วันนี้วันจันทร์นะว่าเด็กไปพร้อมป้าเนาะ แต่ว่าเมื่อเช้าป้าก็บอกไปก่อนเลย น้ำมนต์บอกว่าแม่ยังไม่เสร็จไปก่อนนะคะ ทีนี้เราก็นี่นะคะ เมื่อเช้าของเรา แม่ แม่เพชรสมรชัยพรบอก เคยบอกนะว่า ถ้าไม่อยากตุ้ยเนาะ ภาษา ภาษา ภาษาอะไรอะ เขาเรียกว่าตุ้ยอะ ให้กินข้าวต้ม <laughs> แต่ดูกินข้าวต้ม กินข้าวต้มเช้า แต่ตอนเย็นก็คือเหมือนบุฟเฟ่ต์ <laughs> ก็ เอ่อ อากาศมันหนาวนะคะ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวเนาะว่าตุ้ยไม่ตุ้ยอ้วนไม่อ้วนนะ ก็เลย พักนี้ก็จะกินเป็นข้าวต้มข้าวกล้องนะคะ <laughs> แต่ช่วงเย็นก็หนัก ก็เลยไปซื้อ อ่า แวะตลาดนะคะ แวะตลาดก็ไม่ได้แวะอะไรหรอกวันนี้ไม่ได้มีซื้อผลไม้นะ คือแวะเข้าห้องน้ำ <laughs> แวะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยได้ซื้อข้าวต้มมาสิบบาท ตอนนี้ป้าที่บ้านก็กำลังจะลวกผักนะคะ เพราะว่า อ่า พี่ป๊อก พี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ป๊อป ชื่ออะไรนะ
ปั้ม
พี่ป้อม พี่ป้อมนะคะ คือปาริต้านะคะ ปาริต้าคือพนักงานคนใหม่เนาะ เพื่อนก็เอาผักมา เอาผักมา เพราะว่าแม่ แม่ แม่ยา แม่ แม่ แม่ย่า แม่ย่า เพื่อนปลูกผักนะคะ ก็เลยเอาผักมา เดี๋ยวป้าที่บ้านกำลังลวก บูก็จะกินข้าวต้มรอ แล้วก็จะไปทำงานกัน วันนี้นะคะก็ พี่เสือก็ไปกับป้า พี่แอนก็ไปทำธุระ ยาอาชีก็ไปกับป้า ก็มีธุระเหมือนกันนะคะ ก็อยู่กับป้าที่บ้าน แม่ดา แล้วก็พี่ป้อมนะคะ พี่ป้อม เพราะว่าต้องเรียกพี่ป้อมนะคะ เพราะเขาอายุเยอะกว่า กว่าปุ๊ <laughs> แต่เขาก็อายุน้อยกว่าสวนะ ก็จะกิน แล้วก็จะไปส่งของ แล้วก็จะซื้อลวดมา เพราะว่าเมื่อวานนี้ก่อนป้าจะไปเนาะ อ่าก็ป้าก็สั่งงานไว้แล้ว ป้าบอกงานไว้นะคะ ป้าบอกงานไว้ว่า อืมทำตรงนี้ตรงนี้รอ เราก็อยู่กันละเมาะละแมะ ก็ทำได้แค่ไหนก็ทำรอไปก่อนนะคะ ฝาก เอฟ ซี ดูคลิปดูดูคลิปดูไลฟ์ไม่ข้ามด่านนะคะ ให้กำลังใจลุ้นไปกับเราด้วยนะคะ วันนี้เรา ภารกิจเนาะ เดี๋ยวไปส่งของแล้วก็ซื้อลวดมา แล้วก็ทำตามที่ป้าบอกบอกงานไว้นะคะ อืมแล้วก็แล้วก็ร้อยใบโพนะคะ งานเบาๆเนาะไม่มีงานหนัก ไม่ได้ทำงานหนักอะไรนะคะ ร้อยใบโพก็ร้อยไปนะ ตอนนี้ก็ให้พี่ป้อมร้อยไปรอแล้วเราเติมพลังก่อน <laughs> มากินข้าวต้มด้วยกัน ถ้าปูทำเองนะ ปูจะไม่ใส่เลือด ปูกินอยู่นะ แต่ให้ชอบไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบกินเลือด มันไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้ แต่อันนี้เขาทำขาย เนี่ยขายสิบบาทนะ ไม่รู้ว่าเขาได้กำไรหรือเปล่า เขาก็มีหมูสับ แล้วก็มีเลือด เนี่ยถ้วยนี้สิบบาทนะคะ อืม ถ้วยนี้สิบบาท เราก็จะเติมพลังก่อน เราก็ทำไปประดับนะคะ นับถอยหลังแล้ว วันนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหน่อยนะว่า ใครได้ตัวไหนบ้าง <laughs> วันนี้ วันนี้ขอให้รวยทุกคนนะคะ ขอให้รวย ป้าดาก็ไปทำ ไปเอาวัว ไปเอาวัวตอนนี้ น่าจะไปเอาวัวออก แล้วก็ไปส่งเด็กกับปุ๊ ไปทำธุระที่วานอนแป๊บหนึ่ง ก็มาด้วยกัน ไปส่งแกไว้ที่ตลาด เออ ที่ ที่ ที่ก่อน ก่อนถึงตลาด แกก็ไปทำธุระ แล้วปุ๊ก็ไปส่งเด็ก กลับมาก็รับแก แกก็เสร็จพอดี ก็ไปด้วยกัน แต่ตอนนี้น่าจะไป น่าจะไปเอาวัวแหละ นะ แกก็มีหน้าที่ดูวัว ตะกร้าอยู่นี่ ตะกร้าอยู่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก็มาร้อยใบโพด้วยกัน ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ อีก อีก อีกกี่วัน เก้าวัน เก้าวัน นับถอยหลังเก้าวัน วันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะคะ
เอาแบบกรอบนอกนุ่มในหรือเอาแบบนิ่ม
ไม่ ไม่กรอบ มันแข็ง เอานิ่ม นิ่มก็จะเคี้ยวไม่ขาดได้นี่ อืม ไลน์ไลน์อะไรเนาะ <laughs> ไลน์อะไรเอ่ย ไลน์แอป ธนาคาร ลุ้นโชค คูปอง คูปองแลกทองเพิ่นวะ บ้า หนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวา ป้าคูปองแลกทองคำ สร้อยคอทองคำสอง สลึงเพิ่นวะ เฮ็ดจังไดล่ะนี่จังสิได้ ลาย ลายธนาคารเขาแจ้งมา ลุ้น ลุ้นโชคสร้อยคอทองคำสองสลึง วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ
สิบเจ็ดองศา
สิบเจ็ดองศาเห็นพี่เสือพูดอยู่ว่า เห็นพี่เสือพูดอยู่ว่าวันสองวันนี้ก็จะไม่หนาวเท่าไหร่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่จะเดินทางมา อ่างานองค์ปู่เนาะก็
นี่กับข้าวค่อยมันไม่ได้ยาก
อันนี้ด้วย ไหน
อืม
ไหนกับข้าวเจ้าโอ้
กินเลย
นึ่งผักปลาป๋องปลาคังปลาคังลุงพันธุ์ลุงพันธุ์บอกลุงพันธุ์เรียกว่าปลาคัง อืม กินง่ายๆนะกินง่ายๆ นี่ ผัก โอ้อย่าสิเสียใจ ชอบนะหนูปูชอบนะผักอันนี้ ดอกนี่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 โอ้ เท่านี้แหละโอเค โอ้ยสุดยอด โอ้ย มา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 ตุ้มโฮมด้วยกันค่ะ กินกันสองคนก่อน ป้าดาก็ไปเอาวัวนั่นแหละ แซ่บแซ่บ
เอาก็ต่อคลิปให้มันได้แปดนาทีก่อน
อืม มาต่อ
เราสองคนนะ
อืม ปูก็ไม่ได้กินเยอะนะ เปรียบกินข้าวนะ พี่เสือนะกินได้เลยนะสองจานนี่สองจานนี่นี่
ไม่ผู้ชายมันกินเยอะกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว
นี่ แต่หนูนะกินนี่ก็ยังกินไม่หมดนะแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมหนูอ้วนหนูกินจุ๊บจิ๊บเหรอ
ใครมาแบบนี้
คือหนูกินจุ๊บจิ๊บเหรอหนูก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าผลไม้หนูกินได้หมดแต่ก็หนูหนูไปดูอยู่โปรแกรมที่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 ทำไมเพราะอะไรเราถึงอ้วนผลไม้ก็มีส่วน อืม ผลไม้ก็มีส่วนตั้งแต่หนูมาอยู่นี่นะ ตอนหนูมาดังแรกๆน่ะ น้ำหนักหนูเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองตอนนี้แปดสิบ มันขึ้นมาแปดโล แล้วมันก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะไป ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะไปนะคะนี่ ตูมโฮม
ตอนเช้าไม่ค่อยกินแต่ไปจากมื้อเย็น
มื้อเย็นมันมีเวลากินไง
อืม
แล้วก็แฟนเขาก็ทำทุกวันบอกไม่ทำแกก็พูดเหมือนพูดจริงก็พูดเล่นแกก็ทำถ้าเราไม่กินแกก็ งอน เทให้หมากิน เทเทให้หมาจริงๆนะ
เหรอ
เทให้หมาแล้วถ่ายถ่ายรูปมาให้ดูด้วยได้ ตอนเช้ามาเทเทให้หมากิน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เติมพลังแล้วไปลุยงานต่อจ้า